คุณผู้ชมครับเราดูละครวันทองกันมา4ตอนแล้วนะครับดินยังมองไม่เห็นความผิดแม่วันทองเลยเรายิ่งเข้าใจแม่วันทองมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ตอบโจทย์ตามที่ละครช่องวันเขาได้โปรโมทเอาไว้นะครับว่าจะมีการเล่าผ่านตัวละครวันทองก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นวันนี้นะชวนยกเลิกเลยคุณผู้ชมไอประโยคที่ว่านางวันทองสองใจอีวันทองสองใจวันทองสองใจที่เราได้ยินกันมาตลอดเนี่ยในชีวิตจริงด้วย เวลาว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เขา ดูโลเล ดูคบมากกว่าหนึ่งคนคบผู้ชายมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า มีแฟนมากกว่าหนึ่งคุยหลายคนหรือเปล่าเนี่ย จะโดนว่าว่า เป็นอีวันทองสองใจเหรอ ทั้งที่เราติดตามเนี่ยแค่4ตอนแรกมันชัดอยู่แล้วว่าแม่วันทองไม่ใช่ผู้หญิงสองใจและไม่เคยสองใจตั้งแต่แรกนะครับพอเขาบอกชัดเลยจากปากของเขาว่า รักขุนแผน ไม่เคยรักขุนช้างและเรื่องราวที่เราติดตามกันมันก็เห็นชัดว่าขุนช้างใช่รักเดียวแต่ไอ้ก่อนที่จะได้กันน่ะ แผนการที่มันเกิดขึ้นน่ะ สรุปคือไอ้ประโยคนี้มันไม่เกี่ยวกับวันทองเลยวันทองไม่ใช่สองใจเพราะฉะนั้นส่วนตัวดีนะยกเลิกครับ จากที่เราได้ยินในชีวิตจริงหรือว่าตามสื่อต่างๆที่เราเห็นมาตลอดอะ ยกเลิก นะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับยกเลิกไปเลยเห็นว่ามันไม่เกี่ยวกับเขามันไม่ควรมีชื่อวันทองเพราะวันทองคือผู้ถูกกระทำหรือเปล่า ถ้าจะบอกสองใจนี่ต้องไปว่าขุนแผนหรือเปล่ามากกว่าสองใจด้วย แต่วันทองมีใจเดียวและวันนี้เอาให้ชัดครับคุณผู้ชมเรื่อง การประหารชีวิตหลังจากที่คลิปก่อนหน้านะครับอินได้พูดถึงไปนะครับซึ่งก็ตั้งคำถามว่าจะถูกประหารหรือเปล่าเพราะว่ามันมีภาพนี้ปรากฏขึ้นในเพลงตอนต้น เนี่ยฉากนี้เนี่ยนะครับแม่วันทองก็ถูกปิดตาและกำลังจะถูกประหารชีวิตนะครับซึ่งก่อนถูกปิดตาก็ดูเหมือนน้ำตาจะไหลนองเลยนะครับและขุนช้างขุนแผนที่อยู่รอบๆนะครับก็ร้องไห้ด้วยมากันครบเลยนะครับฉากนี้น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดหรือเปล่าเพราะฉะนั้น2ตัวเลือกนะครับที่วันนี้มาเปิดโหวตแบบให้ชัดเลยเพราะว่าคลิปก่อนหน้าโอ้โห ความคิดเห็นถล่มทลายเลยนะครับบางคนก็บอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นวรรณคดีบางคนก็บอกว่าละครช่องวันอย่าไว้ใจอาจจะมีการหักมุมหรือเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวเลือกชวนพิมพ์ใต้คลิปและแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะครับตัวเลือกที่1พิมพ์1นะครับพิมพ์1ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตอนจบเนี่ยวันทองยังไงสุดท้ายก็ถูกประหารชีวิตตามวรรณคดีขุนช้างขุนแผนที่เราได้ติดตามกันเพียงแต่ในเวอร์ชั่นละครเวอร์ชันนี้นะครับเปิดโอกาสให้วันทองได้พูดก่อนได้เล่าถึงเหตุผลความในใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะดำเนินไปตามวรรณคดีขุนช้างขุนแผนที่เราติดตามกันสุดท้ายวันทองถูกประหารชีวิตภาพนี้จึงเกิดขึ้นมานะครับ กับ2อันนี้พิมพ์2นะ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าวันทองไม่ถูกประหารชีวิตหรอกเพราะเธอได้เล่าความในใจของตัวเอง นะครับ ความในใจที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวเพราะฉะนั้นมันชัดเจนว่าเขาไม่ใช่สองใจเธอจึงไม่ถูกประหารชีวิต เพราะ ละครก็บอกอยู่แล้วนะครับตอนที่โปรโมทว่าไม่ใช่วรรณคดีที่เรารู้จักมีการเล่าใหม่เล่าผ่านวันทองมีการตีความใหม่ เพราะฉะนั้นเธอจะไม่ถูกประหารชีวิตอันนี้พิมพ์2นะครับพิมพ์1ถูกประหารเป็นไปตามวรรณคดีขุนช้างขุนแผนพิมพ์2ไม่ถูกประหารเพราะนี่คือวรรณคดีที่ไม่ใช่วรรณคดีที่เรารู้จักนะครับตีความใหม่เล่าใหม่ ตามแบบของละครช่องวันนะครับ2ตัวเลือกและคุณผู้ชมอยากให้เรื่องราวมันจบยังไงสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้วันนี้คือสิ่งที่อยากจะมาควรชวนคุยนะครับเอาแบบชัดๆเลยเพราะว่าคลิปก่อนมันคือการตั้งคำถามนี่ดินไม่ได้สปอยนะคุณผู้ชมคือดินก็ดูจากภาพที่เห็นแล้วนำมาชวนคุย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชวนแสดงความคิดเห็นกันเต็มที่เลยแต่ว่า ยกเลิกกันเถอะครับ ที่บอกว่าวันทองสองใจที่เอาชื่อของแม่วันทองเข้าไปอยู่ในประโยคนี้ นะครับส่วนตัวดิน ยกเลิกจริงๆซึ่งโอ้พอได้ดูแล้วเข้าใจโดยเฉพาะตอนที่พระสุริยงเทวีนะครับได้มีการพูดคุยกับพระพันวษาซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าพระสุริยงเทวีก็เป็นตัวละครใหม่นะครับที่เข้ามาคานกับพระพันวษาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับที่บอกว่าควรจะให้ความเมตตาทั้งหญิงชายเท่าเทียมกันและมีอยู่ตอนหนึ่งที่พระพันวษานะครับก็เดินมาคุยกับพระสุริยงเทวีนะครับตอนกลางคืนก็มีการคุยกันว่า คิดยังไงที่แม่วันทองเนี่ยโกรธที่ขุนแผนเนี่ยมีเมียอีกคนหนึ่ง พระสุริยงเทวีก็บอกว่าเป็นเรื่องที่โกรธได้เพราะถ้าไม่รักก็คงไม่หวง อันนี้จริงว่ะ คือ ตัวละครนี้ทำให้เราได้ เข้าใจวันทองมากขึ้นทำให้ วันทองได้มีโอกาสได้พูดได้เล่านะครับ เพราะถ้าไม่มีวันทองก็อาจจะถูกตัดสินไปแล้วแต่นี่วันทองได้พูดซึ่งพระสุริยงเทวีก็บอกว่าการคิดแบบวันทองไม่ผิด การคิดแบบพระพันวษาก็ไม่ผิดที่พระพันวษาจะคิดแบบผู้ชายและมองว่า อ๋อก็ไอ้ขุนแผนเนี่ยมันเป็นขุนนางจะมีเมียหลายคนก็ให้เมียมาแบบคอยดูแลนะครับดูแลลูกหลานดูแลเรือนซึ่งถ้าเราได้เห็นละครนะครับละครย้อนยุคก็จะเป็นแบบนี้ในอดีตเลยนะครับชายก็จะมีหลายเมียซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็คอยดูแลที่เรือนบางคนก็ลับๆก็เป็นแบบนั้นซึ่งในอดีตอาจจะเป็นแบบนั้นแหละเป็นแบบนั้นเลย แต่ทีนี้ การเล่าในเวอร์ชันละครสำหรับวันทองเหมือนเขากำลังจะบอกว่า ก็ใช่มันเป็นแบบนั้น แต่วันทองก็ไม่ผิดไงถ้าวันทอง จะรู้สึกว่าฉันอยากมีรักเดียว หลายคนจึงบอกว่าวันทองเกิดผิดยุค นะครับเพราะฉะนั้น เห็นว่าละครเรื่องนี้ จะล้าง สิ่งที่ วันทองถูกตราหน้ามาได้ชัดเจนที่สุดและ4ตอนที่ผ่านมามันก็ชัดเจนแล้วว่าวันทองไม่ได้สนใจ วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและเข้ามาคุยกันคุณผู้ชมครับถ้าอยากจะรู้ว่า น้อยเป็นเมียอีกคนนึงของขุนแผนหรือไม่ คุณผู้ชมกดดูคลิปที่ดินแปะไว้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างหรือว่าช่วงท้ายคลิปก็ได้อยากรู้จักแม่ลาวทองนะครับดินก็เปิดวาร์ปนะครับอยากรู้จักเขามากขึ้น พี่สายทอง เมียคนแรกหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกหลากหลายแง่มุมนะครับติดตามไปด้วยกันครับสำหรับวันทองขอชมช่องวันว่าทำออกมาได้ดีเพราะ4ตอนก็อินมากๆแล้ววันนี้ไปแล้วจริงๆครับสวัสดีครับ